โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่เราก็มาล้างรถชิวๆนะครับหนึ่งวัน หยอกหยอกหยอกวันนี้นะครับทุกคนเรามีคอนเทนต์ดีๆนะครับเราจะลองเอาท่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หกชักห้านะครับมาใส่คันนี้ดูนะครับเดี๋ยวพามาดูก่อนนี่เป็นท่อน้าเฮงสุพรรณนะครับทุกคนนี่มาดูปลายครับมาดูปลาย นี่ครับปากปากก็ประมาณนี้ไม่รู้กี่มิลนะครับอันนี้ท่อเป็นของห้าเจ็ดถึงห้าเก้านะครับผมประมาณนี้แต่ว่าป้ายมันลอกแล้วนะครับเป็นของเฮงสุพรรณนะครับไปดูคอดูคอ ประมาณนี้เลยนะครับเลี่ยมๆครับสนิมนิดหน่อยครับนั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเอาท่อโบ้มาใส่ ลูกเดิมดูท่อโบ้โอ้โหชักห้านะครับเดี๋ยวพามาดูท่อโบ้กันก่อนเอารถไปนี้ก่อน มาเลย นี่ครับอันนี้จะเป็นท่อที่เราจะมาลองใส่นะครับเป็นรถเพื่อนของผมเองนะครับนี่มาดูปากท่อดิ ไอ้เหี้ยอย่างใหญ่นะครับดูไส้ข้างในท่อมันเห็นไหมมาดูใกล้ดิ ไม่เห็นว่ะนี่ครับเหมือนจะเจาะแป๊บ จิกเกลียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าปากใหญ่มากเลยครับอันนี้เป็นท่อสเต็ปของหกชักห้านะครับนี่มาดูมาดูคอมาดูคอ เดี๋ยวเราจะลองมาใส่ดูครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอฟังเสียงคันนี้ก่อนได้ไหมนิดหน่อยนิดหน่อย ผมไม่มีใครว่าเลย คันนี้หกชักห้านะครับ
เอาพี่ระวังเองเนี่ย
มันเด้งแต่
จักหน่อย
ว่าเร่งวะ นี่นะครับเสียงก็อยู่ประมาณนี้แต่เราไปล้างรถกันต่อเลยนะครับ ครับ
ต่อไหม
ก็ใช้นะครับแป๊บล้างประมาณนี้ครับ นี่อันนี้ล้อของเราก็เป็นมาดูทุกคนเป็นล้อฟาคอนนะครับมาดูใกล้นี่เป็นนกนะครับเป็นทรงเอทุกคน แล้วก็ อ่าเป็นสีหมากรุกนะครับสีน้ำเงินนะครับประมาณนี้
ตากล้องเกี่ยวไม่ใช่ปะ
ลองล้างไปครับล้างไปครับ ต้องคิดมากครับ ประมาณนี้พวกนี้ก็ยังไม่เนียบเลยทุกคนต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ปั๊มเราก็เปลี่ยนไปแล้วนะเป็นปั๊มเดิมนะครับ อันนี้ครับ นี่ ช่องทางนี้ยางรอนะครับ ยางนี่เป็นยาง V Rubber นะทุกคนสองสองห้านะครับ
เอาที่ไหนมาครับ
สองสองห้านะครับไม่รู้ครับอันนี้ขโมยมาครับ อันนี้จะเป็นน็อตจี้ลายนะครับมาดูนี่อย่างสวยเลยน็อตลายนี้นะครับจานเบรกเห็นไหมไม่ได้ใช้ขึ้นสนิมหมดละ สายเบรกก็ไม่ได้ใช้แปดหนึ่งนะครับ ล้างไปล้างไป มานี้ ไม่ฟองน้ำขาด ล้างเลี่ยมๆเลยนะครับ เอ๊ะทุกคนมาดูสายนี้ดิผมเอามาเสียบใส่ไว้ทำไมก็ไม่รู้นะครับ อยากทำสายระบายไว้ทุกคนทุกคนช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่าจะใส่อ่าฝาครอบวาล์วหรือว่าจะใส่เป็นครอบแคมดีนะครับถ้าเราจะเจาะใส่สายระบายนะครับทุกคนลองแนะนำหน่อยนะครับ ประมาณนั้นครับ ก็ขัดๆเช็ดๆไปนะครับ เฟรมแบบโคตรเงาเลยทุกคน
ใช่ไหม
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นไงทุกคนว่าเยี่ยมไหม นี่ประมาณนี้ครับ ทางนี้ทางนี้ นี่ ประมาณนี้ครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปเปลี่ยนท่อเลยนะครับ นี่นะครับ เลี่ยมๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนท่อเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอพวกผมถอดท่อถอดท่อแป๊บนึงครับ นี่ครับตลอกับทรงแว้นนะ นี่เป็นไงทุกคนอยากให้รีวิวคันนี้ปะหกหกชักห้านะ นี่ครับคัดมือด้วย อยากให้รีวิวคอมเมนต์มาเลยนะครับคันนี้บอกเลยสุดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนท่อแป๊บนึงครับทุกคนได้ฟังเสียงแน่นอนท่อนี้ทุกคนน่าจะได้ฟังแล้วนะครับผมไม่สตาร์ทให้ฟังดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ในวิไล โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่ท่อโบ้เสร็จแล้วนะครับนี่ ทรงอย่างรอไปเลยนะครับตอนนี้เราก็ออกมาที่ไม่มีบ้านคนแล้วนะครับเป็นหน้าของผมเองนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูทรงก่อน เป็นท่อหกหกชักห้านะเสียงแม่งโคตรแสบโคตรแสบหูเลยทุกคนเพราะว่ามันมันแสบมากเลยนะครับมันเป็นไส้แป๊บนะครับนี่แต่ว่าทรงสวยอยู่นะครับทรงแบบดุไปเลยนะครับ ท่อใบนี้ก็คือเป็นท่อของพี่ช้างนะครับพี่ช้างซิ่งนะครับจะเป็นท่อร้อยยี่สิบห้าคันเก่าแกนะครับ หรือผมจำไม่ได้หรือแกใส่ดีมหรือคันไหนนี่แหละครับผมจำไม่ได้แต่ว่าเป็นใบนี้เป็นของพี่ช้างนะหกหกชักห้านะครับแต่ว่าคอมันจะบุบนิดนึงทุกคนดูดิ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมมาลองให้ฟังเสียงกันเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอารถลงให้ดูก่อนแล้วกันวะให้ดูทรงก่อน <coughs> นี่ครับทรงตอนเอาขาตั้งลงก็จะประมาณนี้ครับ นี่รอนะ ว่าไม่ได้นะทรงโหดนะครับแต่ว่าลูกเดิมเอ้ยเราต้องขึ้นลูกใหญ่แล้วทุกคนมันขับไม่สนุกเลยนะครับ เสียงมันแบบแสบหูเกินนี่ยังเป็นลูกเดิมเลยลูกเดิมฟิตใหม่นะครับ เราไม่รู้ว่าจะทำลูกอะไรแต่ว่าใจอยากทำห้าเจ็ดนี่นะโอเคเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็สตาร์ทยากๆหน่อยเพราะว่าคลัตช์ลื่นนะครับ ไม่มีอะไรมาก นี่เห็นไหมคลัตช์ลื่นนะครับแล้วเสียงมันแสบหูมากเลยนะทุกคน ให้ฟังเดินเบาก่อน นี่นี่นี่อย่างเอามีเสียงฟิวฟิวด้วยได้ยินเปล่า ให้ฟังไกลๆนะครับ เฮ้ยเหมือนมีเด็กแว้นมาว่ะ นี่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 โอ้โห เท่เกิน นี่ประมาณนี้เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังเสียงกันเลยนะครับ เห็นไหมทุกคนเสียงมันแสบมากเลยนะครับมันเป็นไส้แป๊บนะแป๊บล้วนนะครับ ยิงท่อด้วย ดับดับดับควันไหลแล้วควันไหลแล้วโอ้โห นี่ประมาณนี้นะครับ โอ้ แต่ว่าเสียงแม่งดูจริงว่ะทุกคนเสียงแม่งโหดจัดเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวกล่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส ด้วยนะครับมันก็เลยตัดเพาะนะทุกคน นี่ ก็ประมาณนี้เลยแต่ว่าทำไมควันออกวะแต่ว่าใส่ท่อใบเก่าควันมันไม่ออกเลยนะทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำมันเครื่องที่อยู่ในท่อหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ผมว่าลูกเราไม่มีหลวมแน่นอนนะครับเพราะว่าเราเพิ่งทำไปนะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับ โคตรชอบทรงเลยว่ะทุกคนขับนิ่มตูดดีนะครับทรงนี้แนะนำเลยโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไปมีประมาณนี้นะครับว่าเรามาให้ ชมนี่นะครับใส่ท่อเฉยๆนะครับเราไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมทุกคนยังไงใครที่ชอบก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปอะไรต่อไปก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆด้วยนะครับก้าวผ่านไปด้วยกันนะครับผู้ติดตามใกล้จะ หนึ่งหมื่น ซับแล้วนะครับผมโอเคฝากด้วยยันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมไป